มันมีหลายรูปแบบนะเป็นหนี้เพราะเหตุของกรรม เป็นหนี้เพราะพฤติกรรมตน เป็นหนี้แบบไหน เป็นหนี้ด้วยเหตุของกรรมเป็นหนี้ด้วยกรรมที่เกิดจากพฤติกรรมตนพฤติกรรมตนคือฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่เก็บออมไม่ขยันหมั่นเพียรสร้างแต่หนี้ หลอกลวงชาวบ้านเขา
เสียงยมโลกสถาน
อยากได้ทรัพย์สินกู้เอากู้เอา อ่ะก็เป็นหนี้
ผู้หญิง
แต่อีกหนึ่ง
ถูกเลือกขึ้น
อยู่อย่างอดออมมากเลย แต่ทำกินไม่ขึ้นก็เลยต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาไว้เพื่อกิน เพื่อเลี้ยงบุตรตนนั้น ให้ตนได้อยู่รอดให้ลูกหลานได้ร่ำเรียนทั้งที่ตนดีมาก อันนี้เรียกว่ากฎแห่งกรรม เกิดจากอดีตชาติอทินนาทานามาทั้งนั้นน่ะ คือลักทรัพย์ผู้อื่นมาฉ้อฉลฉ้อโกง ผู้อื่นมาทั้งนั้น ส่งผลให้วิบัติเกิดขึ้นก็ไม่พอต้องดูกรรมตระกูลด้วย เห็นไหม เวลากรรมมันผุดขึ้น มันไม่ได้มีแค่ทางเดียวนะ ทางตน ทางตรงทางอ้อม
ต้องรับผล
และหรือจากกรรมตระกูลพ่อแม่ แยกย่อยเยอะแยะ ก็บอกแล้วสุดท้ายรวบรวม ศีลห้าครบนะ อย่ากล้าชั่ว ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมจบแล้วไม่มีตัวอื่น นะ